Mobile Legends นะครับอยู่กับช่วงคุณขอมาเราจัดให้นะครับก็มีน้องคอมเมนต์เข้ามาชื่อฟิล์มไทยคุงเทพซ่านะครับขออลูกาด1รองเท้านักรบนะครับ2เขี้ยวแห่งลาภ3การต่อสู้ไม่วันสิ้นสุด4อันเลยครับ 7K นี่มึงกะดูดเลือดจนหมดตัวเลยไงนี่อลูกาดนะเว้ยไม่ใช่แดกคูล่า ก็ จัดเกียร์มาให้เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นเกียร์นี้นะครับที่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาเลยครับรองเท้านักรบนะครับเขี้ยวแห่งลาภนะครับการต่อสู้ไม่วันสิ้นสุด4อันนะครับ การต่อสู้ไม่วันสิ้นสุดเนี่ยดูดเลือด15นะครับแล้วก็ไม่ทับซ้อนกันเนี่ยได้60เลยนะครับ60รวมกับตัวนี้อีก20นะครับ เป็น80นะครับสถานะพิเศษเป็น90นะครับดูดเลือด 90% แต่ก็อย่างที่บอกครับไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มันให้ดูดเลือดตันที่เท่าไหร่ครับ แล้วก็ก็เป็นเกียร์ที่น่า test นะครับเป็นเกียร์ที่น่า test นะครับเพราะว่ามันก็แปลกดีนะครับมาดูดเลือดพี่เคยลองทีนึงแล้วครับคือลองคุยกับน้องในกลุ่มว่า คือเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าดูดเลือดมันเท่าไหร่แต่ถามว่าเกียร์เนี้ยดีไหมพี่ก็บอกได้เลยว่าถ้าเอาไปใช้จริงมันก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราดูดเลือดเยอะจริงแต่พลังโจมตีเราน้อยเราก็ดูดเลือดไม่แรงนะครับถ้าเทียบกับมีออกดาบคิแล้วตีดูดเลือดตีหนักๆมันก็จะดูดเลือดแรงขึ้นเหมือนเดิมถูกไหมคือถ้าเปรียบเทียบกันนะถ้าตีคิหนักๆมันก็จะดูดเลือดแรงครับแต่อันเนี้ยโจมตีเราเบาแต่เราดูดเลือดเยอะอ่ะเดี๋ยวไปลองกันดูเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไง กดเข้าเกมเลยครับ เป็นตัวหนึ่งที่น้องบอกว่าไม่เห็นพี่วาจับนานมากแล้วนะครับก็ฮีโร่มันเยอะแล้วพี่ก็คือพอตัวใหม่มาพี่ก็ต้องเน้น cast ตัวใหม่ก่อนครับเพราะว่าคนก็อยากดูตัวใหม่ครับตัวเก่าๆเนี่ยมันก็เหมือนกับวนไปเรื่อยๆครับจริงๆก็ต้องทำทุกตัวแหละพี่ก็จะทำพยายามทำวนไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าอย่างคุณขอมาหรือตามล่าอย่างเงี้ยถ้าสุ่มได้มาก็จัดครับ เซต emblem นะครับเราจะใช้เป็น jungle ก็ได้ครับเพื่อเพิ่มความเร็วหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับเพราะว่า jungle พี่เนี่ยมันก็บวกความเร็วในการโจมตีแล้วก็บวกวิ่งไวด้วยครับ อ่ะพี่ใช้เป็น jungle นะครับตัวนี้นะครับ ใช้เป็นอะไรดีวะ นี่แล้วกันจู่โจมอยากวิ่งไล่ฟันคน <laughs> ทำไมพักนี้ติดจู่โจมจังวะ จริงๆจะใช้สั่นไหวก็ได้นะครับหรือใช้นี่ก็ได้ครับอ่ะ ใช้ของแปลกๆแล้วกันครับอ่อนแอครับ ชื่อมันก็อ่อนแออยู่แล้วครับ ก็ฝั่งตรงข้ามมีฟังโก้นะครับมีชูมีนาตาเลียมีมอสครับมีไลลานะครับฝั่งเราเนี่ยอลูกาดคาริน่ายุนเจ้าบูโน่แล้วก็ชูยับแน่นอนครับ โอ้ดูฟังโก้มีออก stun มาด้วยครับแต่ชูเนี่ยออกต่อยครับนาตาเลียฟาร์ม คือมอสครับก็เป็นฮีโร่ตัวหนึ่งที่เข้าถึงตัวยากเหมือนกันครับกระโดดหนีปาหอกใส่เราให้กระเด็นนะครับ
Mobile Legends!
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
ฟันมัน
All troops deployed!
ฟันหัวนักบอล <laughs> สู้เหรอสู้เหรอมาเลย <laughs> มาเลย ชวนตีนะเว้ยเฮ้ยบูโน่มานี่ มึงมาตีคลิปเป็นเพื่อนกูก่อน รู้งานนี่หว่า ช่วยกันทำมาหากินมีนาตาเลียมาครับ แวบๆครับเหมือนมีนาตาเลียมาครับเดินหามันก่อนครับ มันไปไหนแล้วอ้าวไอ้บูโน่ ทำไมมึงลากคลิปออกมานั้นไปแล้วไม่ตีกับมึงแล้ว <laughs> บูโน่บอกแม่งทิ้งกูเลย
Why do humans cry?
โอ้โหอะไรเล่า เอาทำไมเรารีเจนเลือดไม่ขึ้นน่ะเราโดนอะไรวะโดนธนูเหรอ ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านครับ อนาถาชิบหายเลย มาถึงก็จะกลับบ้านแล้ว
Everything will come to an end.
ขอเลือดก่อนแล้วกัน ขอเลเวลไม่ใช่ขอเลือด ไม่เป็นไรครับได้รองเท้าแล้วเดี๋ยววิ่งมาใหม่ครับ ก็ใครอยากร่วมสนุกนะครับกับกิจกรรมนี้นะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราได้รองเท้ามาแล้วครับไอเทมชิ้นแรกของเราครับ รู้เหลือเกินครับรองเท้า มูโน่มานี่มูโน่กูอยู่นี่ คารีน่าก็ได้ช่วยกันทำมาหากินหน่อย บูโน่มาแล้วครับ
Humans cry.
นี่ครับ อ๋อ เบื่อนาตาเลียจริงกระโดดได้ล่องหนได้ตัวอะไรก็ไม่รู้
Everything will come to an end.
เราจะออกเป็นดูดเลือด 10% ก่อนนะครับ400ครับอีก40เฮ้
An ally has been slain.
นี่เนี่ยแย่งคีปมันแย่งคีปมัน
Why do humans cry?
แย่งคีปมัน โอ้โหฟังโก้ไอ้ฟังโก้ไอ้ฟังโก้ ไปแล้ว เอาฟันไปไหนแล้วนั่นน่ะ จันตีใส่นาตาเลียดันไปอีกข้างหนึ่งโอ้มันตามด้วยมันมีตามด้วยมันมีตามด้วยไอ้นี่โหดร้ายเหลือเกิน <laughs> กลับบ้านดีกว่า
Ally has been slain.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ยังไม่ได้ฆ่าใครเลเวล4วิ่งหนีไปวิ่งหนีมาเนี่ย ฝั่งเรานี่ตายไป0-3แล้วครับ ตรงกลางนะครับก็ ไลลาครับเก็บคาริน่าไปครับมีชูแล้ววิ่งไปแล้วครับด้านบนเนี่ยบูโน่ครับ เจอกับไอ้ฟังโก้เนี่ยน่าเบื่อมากเลย
Has been slain.
นี่แน่
Has been slain.
หวดมันอยู่แถวนี้หรือเปล่า <laughs> ผ่าน ฟันใครไม่ได้ผ่าน นี่แน่หวดก็ไปเลย ตรงกลางมีชูมาครับแต่ไม่มีใครเดฟเลยครับทำไมโลกมันโหดร้ายอะไรคาริน่าไปอย่ามายุ่ง จะฟันกับชูนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โดนชูเตะหน้าเลยครับเอามาดิสู้นะเว้ยชูมาดิมาดิมาดิ นี่กดออนแอร์ใส่ อ้าว เขาเป็นใครเนาะ เขามาจากไหน เหมือนเราตีอยู่ตั้งนาน มานี่เข้ามาคุยกันในป่าดีกว่า ยังไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ยได้มา assist เดียวเอง
Enemy has been slain.
คาริน่าฆ่าไปแล้วครับ บูโน่ เลี้ยงบอลมาเล่นตรงนี้ <laughs> ไลลามากลางอีกนะครับกลางบวกครับโอ้โหโดนครับโดนครับ นี่เนี่ย โอ้ยนี่เนี่ยโอ้ย หลังแทบแอน ฝังโก้กระชากไปอีกบาย <laughs> ต้องบอกว่าบายคาริน่า
An enemy has been slain.
โอ้คาริน่ารอดออกมาได้ครับ ชูเข้าไปฆ่าได้อีก ชูเข้าไปฆ่านาตาเลียครับฟังโก้กระชากชูเข้าไปอีกแล้วครับเราต้องวิ่งไปแล้วครับ ขุนศึกสปาร์ตัน
Our turret is under attack.
เอา
Our turret has been destroyed.
ไลลากระโดดได้ น้ำตาจะไหล เดี๋ยวเข้าไปฟันในบ้านเลยไลลาเนี่ยมันไส้แล้วโอ้ยเจ็บเจ็บว่ะป้อม โอ้ไลลายิงดูดเลือดอีกต่างหาก ลงไปล่างดีกว่าครับล่างมีบวกกันอีกแล้วครับเรานี่ไปทุกเลนครับแล้วก็ไม่ได้คาสักเลนครับ
An enemy has been slain.
หวดเข้าไปครับ ออนแอร์ไว้ครับของเรา
Slain an enemy.
<laughs> ไม่ยอมครับรอบ นี้
Our turret has been destroyed.
นิสัยไม่ดีครับ ขึ้นไปครับเลนกลางครับมีคาริน่าวิ่งไล่ไลลาอยู่ครับแล้วก็
Killing spree.
มีนาตาเลียด้วยครับ ต้องตามขึ้นไปช่วยครับ นาตาเลียล่องหนไปไหนฟันมัน ฟังโก้ครับฟังโก้ครับ เฮ้ย ไปไหนครับนาตาเลีย ไม่ได้แล้วอ่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ฟันไอ้อ้วนฟันมันชูเข้ามาต่อยมันแล้ว ย้ำมันต้องเอามันให้ได้ต้องเอามันให้ได้
Mega kill.
โอ้ย แล้วเราก็ไม่ได้ด้วยนะ นี่ทุ่มสุดตัวเลยเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดออกการต่อสู้ไม่วันสิ้นสุดเยอะๆมันจะทำให้เราวิ่งเร็วด้วยครับมันก็มีข้อดีของมันแหละแต่ว่าพลังโจมตีเราก็จะเบาลงไปครับ เพราะเราไม่มีคีเลย
Why do humans cry?
เห็นป่ะตีดูดเลือดคีปยังเบาเลยครับ เพราะว่าตีทีละ 200ดูด
Has slain the turtle.
เลือด 20% ก็ประมาณ40เองครับ อ้าวมีคนจะเอามีคนจะเอา
Your team destroyed a turret.
Everything will come to an end.
โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยไม่ไหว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 
Been slain.
กระตุกอีก
An ally has been slain. Your team destroyed a turret.
แม่นอนสบายเชียร์ ฟังโก้ครับวิ่งหาชูอยู่ในป่าใหญ่ครับชูโยกมาอีกหนึ่งทีครับโยกมาอีกสองทีครับมอสครับปลาครับชูโยกครับมอสครับปลาหลังแอ่นครับ <laughs> โอ้ทำเป็นเท่
An enemy has been slain.
บูโน่ฆ่าไลลาฝั่งตรงข้ามมาอีกตัวครับ วิ่งไปใหม่ ไม่เป็นไรเรายังฮึกเหิมอยู่
Request back.
อนาคตเราจะเป็นแดกคูล่าให้ ได้
Our turret has been destroyed.
ฝั่งโก้ลากใครไปอีกแล้ว ไอโก้
An ally has been slain.
นี่แน่ นี่แน่ไม่ตายวะทำไมมันถึกจังวะอันติใส่มันยังไม่เข้าเลย
Ally has been
โอ้โหโดนมอสครับปลาครับ
Enemy double kill.
ตายหาเลย
Has been slain.
<laughs> ยุนเจ้าครับยุนเจ้าเข้ามาจะเอาครับ เนี่ยครับพอมันไม่แรงแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็ลดหลายๆอย่างลงไปครับ สู้ต่อไปครับทาเคชิ กล่าวว่า ulti ฟังโก้ตายดู item ฟังโก้ดิ <laughs> ว่าแล้วทำไม ulti มันไม่ตายโคตรถึกเลยครับรองเท้าลด cooldown น้ำแข็งครอบงำครับ ฟังโก้นี่ต้องให้คาริน่าเก็บแล้วล่ะ
Ally has been slain.
ชูอย่าโยกกูสิ นี่แน่
Down.
shutdown เลยครับ ulti ใส่มันครับ
Killing spree.
นี่แน่
Double kill.
Why do humans cry?
มอสครับครับมอสครับมีฟังโก้ครับกูไม่เล่นกับมึงนะครับฟังโก้ ถึกชิบหายโอ้ฟังโก้ลากลากลาก
Everything will come to an end.
ชูเอาเด้ชู ชูชูเอากูก็เอาอะ นี่แน่ โอ้โดนปลาเห็นปะอย่างที่บอกครับชูบอกไม่เอา ไม่เอาก็ไม่เอาวะตีคีปก็ได้ เรายังไม่ได้การต่อสู้ไม่วันสิ้นสุดเลยนะครับ อีกนิดนึงครับจะได้แล้วอุ้ยฟังโก้ไอ้อ้วนไอ้สัส
Everything will come to an end.
นี่ถ้าเขาไม่กำหนดเกียร์มาแบบนี้ถ้ากูจะออกวายุฟันหัวมึงเลยไอ้อ้วน เผลอเป็นลากเผลอเป็นลาก ออกของถึกชิบหาย แอบย่องย่องครับนั่นไงว่าแล้วไม่มีคนตีเต่าแล้วเรามาทำไมโอ้โห เป็นไงครับมอสครับช่วยเหลือครับจากรอดจากการโดนฟังโก้ดึงครับเป็น combo ที่เฮี้ยมากครับ วันปัดเด สับแม่งเลยสัตว์มึงเก๋าเหรอมึงถึกเหรออุ้ยเพื่อนกูมาไม่มีอะไรหรอก โอ้ยไลลาอย่ายิงอันติมานะสัตว์กูตายด้วย มึงไปไหนมึงไปไหน มึงไปไหน เมื่อกี้ยังจะอันติใส่กูอยู่เลย ไม่ต้องตามมาฟังโก้
Slain. Enemy rampage.
โอ้
Enemy double.
หนีก่อนหนีก่อน
Everything will come to an end.
ดันบ้านแม่งเลย ไม่กลับเหรอมอสครับไม่กลับกูตีบ้านมึงนะ โอ้ไม่ไหวว่ะกลับดีกว่าวะเอ้ย ชิบหายจะกลับยังลำบากเลยมานี่ฟันแม่งสู้เว้ย เสือกไปแอบป่าเดียวกับนาตาเลียเลยความสวย แล้วดูเดี๋ยออกการต่อสู้ไม่วันสิ้นสุดมานาเพียบเชีย และอลูกาดไม่มีมานาเขาด้วยนะครับ รอเกิดครับอีก4วิครับ เป็นท่านอนที่สบายที่สุดสำหรับอลูกาดแล้วใช่ไหม
Has been slain.
กระโดดไปครับตรงกลางมี2ครับข้างบนเนี่ยมีมอสคราฟครับไม่น่าจะรอดแล้วครับมอสคราฟอุ้ยรอดอยู่อ่ะยังโหดอ่ะ เหมือนทีมเราจะโดนด้วยครับ ไล่ฟันครับไล่ฟันครับโอ้โหไม่ไหวอ่ะโดนฟังโก้อีกครับ
Triple kill.
อ้าว ตรงกลางเขาก็บวกกันอยู่ครับ
Has been destroyed. Ally has been
อ้าวเข้าไปตายหมดเลยครับ ชีหายแล้ว แล้วมอสครับปาบ้านเร็วด้วยครับไม่น่าจะรอดครับป้อมนี้ครับ
Turret has been destroyed.
8วินี่ป้อมแตก2ป้อมดื้อๆเลย
Your turret is under attack.
ไหลวะ
Our turret has been destroyed.
คาริน่ามาแล้วครับคาริน่าเกิดมาครับฟังโก้กระชากเลยครับคาริน่ามึงกันคีฟก่อน ป้อมกลางแตกอีกป้อมหนึ่งแน่นอนครับไลลากับมอสครับสาวยุนเจ้าเข้าไปงัดฟังโก้เข้ามาครับแม่งถึกชิบหายเลยครับ แล้วเข้าไม่ได้ด้วยครับ ต้องรอครับโอ้โหดูดิ อ้าวสวยครับสวยครับถ้าอย่างนี้สวยครับ ฟันครับเข้าไปฟันครับเข้าไปฟันครับอ่อนแอไว้ก่อนครับไม่รู้ใครครับ
Slain.
ฟันเข้าไปครับ ฟันรัวๆครับฟันครับเลือดเราไม่หมดครับไอ้ฟังโก้ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนมึงไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนกูแค้นมึงอยู่ไอ้อ้วนมึงเป็นหมูปลาช่อแน่
Ally has been slain.
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน โอ้โหกดง้างอติไม่ทัน
Enemy triple kill. Our inhibitor turret is under attack.
แม่งถึงจิบหาย ดูมันออกของนี่ น้ำตาจะไหล
Our turret has been destroyed.
ฟังโก้ถึกมากครับถึกมากครับเอาไม่ลงเลยครับฟังโก้นี่ คือไอเทมเราไม่ได้มีวายุครับแล้วทีมเราไม่มีใครออกวายุเลยครับตอนนี้ คือตัวที่จะฆ่าฟังโก้ได้ก็จะมีคาริน่าครับ3-4 ตัวยังรุมตีมันไม่ตายเลย
Why do humans cry?
วิ่งไปใหม่ครับ นี่ครับไอเทมเพิ่งได้ชิ้นเดียวเองเห็นไหม
The enemy
การต่อสู้ไว้วันสิ้นสุดเพิ่งได้อันเดียวเองครับ แล้วยิ่งฟังโก้ออกของถึกอะเห็นป่ะเราตีเขาเบาครับพอเราตีเขาเบาเราก็ดูดเลือดเขาไม่ได้ครับ ดูดเลือดไม่ขึ้นอ่ะ
Everything will come to an end.
แต่ถ้าไปตีตัวบางๆอย่างไลลาอย่างเงี้ยมันก็ได้อยู่นะ
Has been slain.
ยุนเจ้ายุนเจ้าเข้าไปอีกแล้วครับยุนเจ้าครับ
Initiate retreat.
โอ้ยเราจะห้าวอะไรขนาดนั้น
Initiate retreat.
เดี๋ยวก็ตายห่าอีกอ่อนแอใส่แม่งเลยครับ โอ้ยนาตาเลียหมอก
Slain.
ลาโลก
Enemy double kill.
แดกยำครับ <laughs> แทงแม่งเหนียวชิบหายเลย นี่เรียบร้อยครับยุนเจ้า โดนลากเข้าไปนี่ออกไม่ได้แน่นอนครับ
Our base is under attack. Enemy dominating. An enemy has been slain.
แพ้ยับเยิน <laughs> ก็ขอบคุณน้องนะครับฟิลไทยคุงนะครับเทพซ่าด้วยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็อย่างที่บอกครับใครจะร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ก็คอมเมนต์ต่อใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูครับอย่างที่บอกครับอย่างที่อธิบายไปครับการที่เรามีดูดเลือดเยอะแต่พลังโจมตีเราเบาลงนะครับเราก็ตีเขาไม่เข้าแล้วเราก็เลยดูดเลือดเขาไม่ได้ครับ เพราะว่าการดูดเลือดก็คือ เลือดที่เราได้เนี่ยคือได้จากการที่เราโจมตีนะครับอย่างเมื่อกี้เห็นได้ชัดเลยครับว่าเวลาเราฟันฟังโก้เนี่ยฟันไม่เข้าครับแล้วก็ดูดเลือดกลับมาไม่ได้ไงพอฟันเขาไม่เข้าเลือดมันก็ไม่เข้าเราถูกไหมคือสมมุติว่า ถ้าเราฟัน200ฟันฟังโก้200เนี่ยเราก็จะดูดเลือดฟังโก้มาได้แค่40เองครับ แต่ถ้าเราออกของคิแน่นๆหรือออกวายุที่เจาะเกาะฟังโก้ได้สมมุติว่าฟันฟังโก้ได้1,000เนี่ยเราจะดูดเลือดได้200เลยแค่ดูดเลือด 20% ไม่ต้องเยอะกว่านี้ก็ได้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วโดยส่วนตัวอลูกาดเนี่ย buff ulti เขาก็เพิ่มดูดเลือดอยู่แล้วครับก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยออกเขี้ยวแห่งลาภอันเดียวก็พอแล้วแล้วก็ไปออกของอื่นที่เน้นคิเน้นเจาะเกาะอะไรประมาณนี้ทำให้อลูกาดเนี่ย สามารถโจมตีได้แรงเพื่อที่จะดูดเลือดกลับมาได้เยอะขึ้นครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ